มึงไม่เห็นใจที่กูลากหญ้าไปทิ้งบ้างเหรอเนี่ยกูเป็นคนลากหญ้า
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรกนะครับ
บอล
ชีวิตวิถีบ้านพักครูครับก็มาถางหญ้าออกนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคนลากหญ้าของแท้
อ่าเพราะว่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยของหมู่เฮานะครับ งูหลายครับ กำลังนอนเว้นอยู่ดีๆนะครับจักหน่อยซุมนี้มาจูด ไอ้ <laughs> มาจูดหญ้า
เคยเห็นคนลากหญ้าไหมเนี่ย
มาจูดหญ้า สุมหญ้านะครับ
ชุดไทยเสื้อคนขาวไม่มีหรอก
อูฐนะครับเลยโอ้ยหายใจบอกเลยออกมาเบิ่งว่ามันอิหยังเสียงดังคักแท้นะครับ
อะไรนะ ตัวขาวเหรอ
ชุดไทยก็ได้
เข้ากลับมาเป็นกำลังใจให้น้องๆครับ มากินขนมมากินเล่เด้อ คุณนายได้อิหยังถืออิหยังกันไปคุณนาย โอ้รวยเนาะได้ซื้อท่งได้ซื้อท่องใส่ <laughs>
ไฟแห้งแสนเป็นล้าน
ห่ามึงเอ้ย
อียังในข้าวว่าบางงานร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
พังเนี่ยใส่ฝ่ายผูกแขนแต่ใส่สายสินท่านใส่ท่อง
นี่เลยน้ำหุงเขาเอาน้ำมาเสย
มาเดินมาเดินกินขนม
เอาน้ำมาเสย
ถ้าจะไปร้านค้าอยู่ไปไหม
อืม อะไรนะ
จะไปร้านค้าไปซื้อยาสบู่ สบู่กับยาสีฟัน คือต่างว่าหน่อไม้นี่อยู่ เออ
วันนี้เรามีเมนูอะไร
ไม่รู้
มันมีรังมดแดงตรงนั้นอ่ะ
ยายให้กินน้ำแน่
เป็นแง่ที่หลับปะ
มกบ่ มกน้ำใหม่บ่
มกหนอปะ
อืม
ร้านเจแมมเล่าน่าจะได้น่าจะผ่านธกสแล้วแหละอัดอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่
เพราะว่าเขาทำรีโนเวทใหม่ถูกดีมั้ง
อืมยื่นยื่นของธกส
ใช่ยื่นผ่านธกส
อืมอืม
เราก็ไปลงเอาที่หรอให้แม่เจ้าเฮ็ด
เฮ็ดอหย่าง
ร้านถูกดี มันยื่นผ่านธกสได้ น่าจะวงเงินห้าแสนด้วย
อืม
ผู้ใดเฮ็ด
เจ๊แหม่ม
ก็ได้ล่ะ
ไม่รู้เห็นแกพูดแต่ไม่รู้ว่าได้ไหมแต่แกก็ทำร้านใหม่แล้วนะ
พี่น้อง จากที่หญ้าหกๆครับเพิ่นพากันมาถางหญ้าบ้านพัก
อุ้ยมีบอกเขืออ่อนน้ำนี่นี่นี่
จนแบบตอนนี้เริ่มเริ่มแปลนแล้วครับเพราะว่าเฮาสิปลูกผัก
อุ้ยป๋าป๋า
เธออย่าทำมะเขือแม่ปลาบู
จะปลูกผักกินเองนะครับทำสวนข้างบ้านพักครับ
กระทุกเอาหน่วยอ่อนให้มือมือสิ
เพราะว่าอัน
หรือเปล่า
น้ำมันแพงนะครับก็สิบ่ค่อยได้กลับบ้านปานใด
ออมใจเหรอ
ก็สิพากันอยู่
ป้าไปตลาดไปป้าไปไปปะ
บ้านพัก
โอ้ไปร้านค้า
ให้กูอาบน้ำก่อนไป
อยากกินโคเย็นๆเว้ย พอแล้วเหนื่อยแล้ว
บอมันแล้ว
มันจะค้าม
ไม่ได้ที่เฮ็ดอีกล่ะ
สิไปซื้ออิหยัง คิดว่า
จะไปซื้อยาสระผมอาจจะไปซื้อสบู่
ยาหาหน่อไม้มาแกงปะ
ได้ยังก่อน
หน่อไม้
น้องไม่
อืม
อุ้งข่าวไปผ่าเด้อแม่เด้อ โอ้ยข่อยอยากได้ผมเจ้าเว้ยขายให้ข่อยว่าจะกำ
ห่วย ตัดเอาไหม
เออ แจ้งมาไอ้คอยแน่คอยว่าสิลานแล้วเนี่ย
สา เอาของพี่บอแต่มันเป็นผมยิกเด้
ว่าหัวน้องหัวน้องกระยอง
เสี่ยว ของเจ้าผมตรงแต่เปลี่ยนเป็นผมยิกบอ
คือมันหนามากอะหนาแบบ โอ้ คนอะไรผมหนา
เอาเอามากินบอกินบอเนี่ย
เจ้าไปเอาของเขามาอย่างหลายแท้เขาบอกว่าไปเอามาพวกเขาชวน
เดี๋ยวไปหาน้ำใหม่มาแกงกันนะครับพี่น้อง
จะว่างก็นั่น
ครับผมพี่น้อง อ่าแบ่งหน้าที่กันครับ เพิ่น น้องๆเพิ่นก็ทำความสะอาดบ้านพักแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวงนะครับ ผมก็สิไปหาแนวอยู่แนวกินนะครับสิไปหาเบิ่งหน่อไม้หลังโรงเรียนนะครับมาแกงนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ อากาศแบบนี้ฝนตกมาใหม่ๆหน่อไม้ไปได้เกิดหลายครับยังบ่ทันได้ย่างลงไปเบิ่งจักเทื่อครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องด้านหลังนี่ก็เป็นป่าไผ่โรงเรียนครับที่เราเคยมาหากันนะครับ ในคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นหน้าฝนนะครับ ฝนตกลงหลายมื้อแล้วก็น่าสิ มีหน่อไม้เกิดขึ้นหลายอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามันสิมีหลายบ่นะครับไปไปเบิ่งกัน เป็นไผ่กิมซูครับ ไผ่กิมซูโอ้เยอะอยู่นะครับ พี่น้องนี่นี่ หน่อบางใหญ่นึงครับ ตอนนี้มันหน่อใหญ่มันเป็นหนาหน่อใหม่ครับ หน่อเดียวขนาดสิ พอแกงนะครับ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ยุ่งหลายครับพี่น้องพ่อแล้วครับเดี๋ยวสองนอ เหลือหลายครับพี่น้องกำลังเกิดเต็มเลยครับผม ป่าไผ่เฮา นะครับ ป่าไผ่หลังโรงเรียนนะครับ เกิดทุกกอเลยครับพี่น้อง ครับกำลังเกิดเต็มเลยครับผม กำลังแท่งหน่อออกมานะครับผม เต็มเลยครับ หลายครับหลาย พี่น้องเบิ่ง น้ำมันนี่ก็น่าสิ เกิดจะได้หนึ่งคม นี่เป็นตอขึ้นมาเนี่ย ใหญ่ครับ แต่สิเห็นห้อย อ่าเพิ่นมา สาไปกินก้อนนานี่ก็มีอยู่ครับ ก็เป็นสวัสดิการเนาะให้คุณครูในโรงเรียน ให้ชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสามารถที่จะมาเอาไปบริโภคได้ เกิดสุกอครับพี่น้องเต็มเลย ถ้ายามหน่อไม้เนี่ยบ่อึดกินครับบ่อึด หลายครับ อืม พี่น้องเบิ่งกอนี่ครับโอ้ยกอนี่คักแฮะ เบิ่งหน่อคนเด้อครับคนนะ เอ้ยแบบหลายอันนี้สองหน่อละ หนึ่ง สองกอนี่นะครับมาเบิ่ง โอ้ยครับพี่น้อง สาม สี่ห้า หกนี่นอนี่ใหญ่กันนะครับขึ้นสูงเลย ให้เป็นเป็นล่ำเจ็ดนอ เจ็ดนอละ กอเดียวนะครับเจ็ดนอ โอ้ยุ่งกับหลายปวด เจ็ดนอครับกอนี่ เสียดายพี่น้องพระขาอัน มันมันมันขึ้นยาวครับบอกขั้นใดมา ตัดกิ่งมัน บ่ได้มาแต่งกิ่งให้เป็นโปงยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวสิได้มาแต่งกิ่ง ให้เพิ่นได้มาปงยอดมีหอดไอ้ต้นยอดนะครับมกมันเอาใหม่ใส่ใบยอดนี่ก็แซ่บเด้ครับ โอ้ทางมดแดงก็หลายอยู่เด้ พี่น้อง นี่นะเมนูต่อไปเฮา เนี่ยให้มดแดงนะครับพี่น้อง นี่เป็น ผักขานะครับแกงใส่ หน่อไม้อยู่ข้างกันนะครับก็ปลาหน่อไม้ ปลาหน่อไม้อยู่ห่าง ผักขาอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่มียอดครับวันนี้ก็คือสิบ่ได้ ไปขอเอาน้ำไทยบ้านอยู่ในหมู่บ้านได้อยู่เนาะ มักนาวพี่น้องมักนาวก็พอได้กินอยู่ครับบ่บ่หลายต้นแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ เก็บมักนาวไปใส่ อัน ทำบักฮุง น้ำหลายๆเลยครับเนี่ย เอาถึงมาซะ เกิดมันเตี้ยหลายอึ๊บ สามหน่วยก็พอพี่น้อง บักนาวแพงในส่วงนี่ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอกครับพอได้กินอยู่อยู่โรงเรียน แกงหน่อไม้สิแซ่บนะครับขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้เลยลูกโดด พริกอ่อน พริกอ่อนครับพี่น้อง พริกก็อยู่ ข้างต้นบักนาวนี่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งผักบุ้งก่อน ผักบุ้งมียอดวะเก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่ง โอ้งามอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้ง ผักบุ้งครับพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่ครับขาดบ่ได้เลยคือใบยานาง ใบยานางกับบืดครับ อยู่หลังโรงเรียนนี่แหละ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่มีสาร เคมีนะครับเพราะมันเกิดเองโดยธรรมชาติ ขอในเด้อ ขอหน่อไม้เอ้ยขออัน อย่าหน้าไปแกงใส่อันแกงหน่อไม้เด้อครับเด้อ เทวดาอารักษ์คุณปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทาง เนี่ยนะพี่น้อง หมดเลย พ่อนะครับ ครูเข้าเต็มนะครับบ่มีหมองใส่ละ ครับผมตอนนี้เฮากลับมาหอดบ้านพักแล้วนะครับ นี่ที่เฮาไปหาของกินหลังโรงเรียนได้อีหยังแน่ครับได้หน่อไม้ผักบุ้งบักนาว อ่า ยาน้ำแล้วก็พริกบักพริกเนี่ยนี่นะครับ สองหน่อนี่คือพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ แกะนะครับปอกหน่อไม้ต้มนะครับเน้อเพราะมันสิค้ำมันสิบ่จืดง่ายนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาติดตามชีวิตครูบ้านนอกนะครับครูบ้านพักครูชายแดนกับช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้แค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย